ทุกคนนะครับมาพบกันอีกครั้งนะครับในรายวิชาภาษาไทยกับครูโอ๊ตนะครับ วันนี้นะครับครูจะพานักเรียนไปเรียนเรื่องอักษรนำนะครับ โดยอักษรนำจะมีทั้งหมด ห้า ประเภทครับ แต่วันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการหนักเกินไปครูจะให้นักเรียนรู้จักก่อน สอง ประเภทนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องไปรู้จักก่อนว่าอักษรนำคืออะไรครับ ความหมายครับคือ พยัญชนะสองตัวเรียงกัน ประสมสระเดียวกัน แต่ออกเสียงเป็นสองพยางค์ โดยพยางค์ต้นออกเสียงเหมือนมีสระอะ ประสมอยู่ครึ่งเสียง และพยางค์หลังออกเสียงตามสระที่ประสมอยู่ โดยมีวิธีการออกเสียงขึ้นอยู่กับพยัญชนะตัวหน้าและตัวหลังนะครับ อ่า นี่คือความหมายของอักษรนำคือพยัญชนะที่มีสองตัวเรียงกันผสมสระเดียวกันนั่นเองครับ ซึ่งวิธีการอ่านเนี่ยก็แล้วแต่ ว่าจะเป็นประเภทไหน เดี๋ยวเราไปค่อยๆรู้จักกันนะครับ ประเภทที่หนึ่งคือ คำที่มีหอนำนะครับ อันนี้สไลด์ผิดนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ต้องลบไม่โทรออก นี่หอนำนะครับ ไม่ใช่หอน้ำนะครับ คำที่มีหอนำ คำที่มีหอนำคืออะไรครับ คือคำที่มีพยัญชนะต้นตัวหน้าเป็น หอหีบนะครับอ่า พยัญชนะต้นตัวหลังเป็น งองู ยอหญิง นอหนู มอม้า ยอยักษ์ รอเรือ ลอลิง หรือว่า วอแหวนนะครับ ให้ออกเสียง พยางค์เดียว แต่ไม่ออกเสียงตัวหอหีบนะครับ โดยเสียงวรรณยุกต์ ของพยางค์ออกเสียงตามตัวหอหีบ อาจจะงง เดี๋ยวไปดูตัวอย่างกันครับ เห็นไหมครับ อย่างตัวอย่างเช่นคำแรกครับ น้ำหวาน เห็นไหมครับ ออกเสียงพยางค์เดียวคืออะไรครับ หวานครับ ออกเสียงวอแหวนนะครับ ไม่ออกเสียงหอหีบนะครับ แต่ว่าเสียงวรรณยุกต์เป็นเสียงของหอหีบนั่นเองนะครับ อ่า เข้าใจหรือยัง น้ำหวานครับ หอหีบนำวอแหวน หนูวิ่ง อันนี้นะครับ หอหีบนำนอนหนู หมอนข้าง อันนี้นะครับ หอหีบนำมอม้านั่นเองนะครับ อ่าต่อไป ผีหลอก หอหีบนำลอลิงนะครับ ไปไหน หอหีบนำนอหนูเห็นไหมครับ อย่างคำว่าหลอกออกเสียงก็ออกเสียงลอลือลอลิงนะครับ ไปไหนก็ออกเสียงนอหนูครับ แต่ว่าวรรณยุกต์เสียงตรงกับหอหีบนั่นเองนะครับ หมูป่า อ่า เห็นไหมครับ หมีแพนด้า คำว่าอะไรครับ คำว่าหมีหอหีบนำมอม้า หน้าสวย คำว่าหน้านะครับ หอหีบนำนอหนู อ่าสุดท้าย หมี่หวานนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาลอง สะกดกันนะครับ อย่างคำแรก อ่า คำนี้ อ่านว่าอะไรครับ อ่า มาสะกดพร้อมกันนะครับ ครูชี้ปุ๊บสะกดพร้อมกันเลยนะ หองออกงอก คำต่อไป หงาย อ่านว่า หองออายอหงาย หญิง อ่านว่า หอยออีงอหญิง หนู อ่านว่า หอนออูหนู หมอ อ่านว่า หอมออหมอ หยุด อ่านว่า หอยออุดอหยุด รอก อ่านว่า หอรออกอรอก หลาน อ่านว่า หอรออานอหลาน แหวน อ่านว่า หอวอแอนอแหวน เห็นไหมครับ คำที่มีหอนำตอนสะกดจะขึ้นต้นด้วยตัวอะไรหมดเลยครับ หอหีบหมดเลยนะครับ และตามด้วยอะไรเอ่ย พยัญชนะใช่ไหมครับ ดูตัวนี้นะฮะ เห็นไหมครับ หอกับงอใช่ไหมครับ หอหีบงองูตอน เขียนคำอ่านก็หองอแล้วค่อยตามด้วยสระนะครับหงายเหมือนกันเห็นไหมครับ หองอแล้วตามด้วยสระ หญิงนะครับ หอยอแล้วตามด้วยนะครับ สระนะครับ จะเป็นแบบนี้ตลอดนะครับ อ่า เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย หอนำ ต่อไป ตัวต่อไปง่ายมากครับ นี่ คือคำที่มีอนำครับ คำที่มีอนำครับ เป็นคำที่พยัญชนะตัวหน้าเป็นตัวออ่างนะครับ พยัญชนะตัวหลังเป็น ยอยักษ์นะครับ โดย จะมีอยู่แค่ สี่คำเท่านั้นคือ อย่าอยู่อย่างอยากนะครับ อย่าอยู่อย่างอยาก อนำมีเพียงสี่คำเท่านั้นเห็นไหมครับ ง่ายมากเลยนะครับ ลองมาสะกดพร้อมกันครับ อย่าอ่านว่า อยอายอไม้เอกอย่า ขออภัยนะเมื่อกี้ครูอ่านผิด อยอายาไม้เอกอย่านะครับอ่า ยูอ่านว่าอยอูยูไม้เอกอยู่นะครับ ยางอยอางอยางไม้เอกยาง อยากอยอากออยากเห็นไหมครับสี่คำง่ายๆแค่นี้เองนะครับอ่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้งาน อ่านี่ครับ สำหรับงานนะครับให้นักเรียนนะครับ นำคำเหล่านี้นะครับในกรอบเหล่านี้ครับ มาใส่ตามกรอบข้างล่างให้ถูกนะครับเห็นไหมครับคำไหนที่เป็นหอนำงอให้มาใส่เลยครับห้าคำคำไหนที่เป็นหอนำยอให้มาใส่ครับห้าคำคำไหนที่เป็นหอนำนอให้มาใส่ครับห้าคำโดยตอนนักเรียนทำนะครับ ให้นักเรียนเขียน รอสักครู่นะครับ ไม่ต้องตีกรอบนะครับ ให้เขียนไปเลยครับ อย่าง หอ นำ งอ และเขียนตัวเลขเลยครับ หนึ่ง สอง สาม อ่า เขียนผิด เขียนผิด สี่ ห้า ครับ อย่างเช่น หอนำงอมีคำว่าเหงา นักเรียนก็เอาคำว่าเหงามาใส่เลยนะครับ ทำอย่างนี้ สามหัวข้อเลยนะครับ อ่า แล้วก็เสร็จแล้วก็ส่งให้ครูทางไลน์ส่วนตัวนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ